และในบทนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ masking นะครับหรือว่าการ mask ในโปรแกรม Adobe Flash นะครับหลังๆนี่ซีเรียสแล้วนะครับเข้าเรื่องเรียนเป็นการเป็นงานไงมุกตลกตลกไม่มีแล้วนะครับผมมีแต่ช่วงแรกๆไง <laughs> ใช่ฮะเออก็หลังๆเนี่ยก็โอเคมา ซีเรียสกันบ้างนะครับผมอ่าตลกมากเดี๋ยวลืมไงใช่มัวแต่ขำเดี๋ยวลืมใช่ปะล่ะโอเควันนี้เราจะมาดูเรื่องของการ mask กันนะครับหลายคนถามว่า mask คืออะไรก็คือการแบบ การแสดงแอนิเมชันในส่วนของที่มันจำกัดพื้นที่ไว้ผมขออธิบายอย่างนี้ในการอธิบายแต่ผมเข้าใจนะครับเหมือนแสดงแบบในที่มันจำกัดพื้นที่ไว้ยิ่งพูดนี้ก็งงครับพูดนี้งงแน่นอนอ่ะดูภาพครับอันนี้เป็นแว่นตาใช่ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะวาดแสงให้มันเหมือนแสงมัน เนี่ยครับผมอาจจะผมจะทำแสงอย่างเงี้ยครับที่มันเป็นวิ่ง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  นะฮะ เนี่ยครับผมจะให้แสงแว่นตามันขยับอะครับทำยังไงเดี๋ยวผมขอลองเลยผม ผมอาจจะทำอย่างนี้ครับผมอาจจะทำแว่นตาอย่างนี้ครับ เออ ทำแว่นอย่างนี้ใช่ไหมไม่งั้นมันเกินออกมาแล้วให้มันแสงมันวิ่งวิ่งวิ่งในแว่นตาครับถ้าผมทำ motion tween ถ้าผมทำ motion tween ไปมันก็ มันก็ไม่ได้ฮะอันนี้มันก็ออกมาเกินเห็นไหมมันก็ออกมาเกินมันก็ไม่ได้ครับหรือว่าผมต้องแบบสร้างสีเหลืองปลอมๆขึ้นมา สร้างสีเหลืองปลอมๆขึ้นมาบังตรงนี้ไว้อะครับเดี๋ยวนะบังตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้แสงมันเกินออกมาหรือเปล่า เนี่ยแล้วก็ไหนก็ลองลองลดดูดิ มันก็ลำบากไปอีกครับมันเป็นวิธีที่ฉลาดนะครับแต่มันก็ลำบากไปฉะนั้นผมจะมาสอนการ masking นะครับอ่าอย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือ อ่า layer แต่ละ layer layer แว่น layer ตัวนะครับแล้วก็นี่เป็น layer แสงสะท้อนนะครับโอเค อย่างนี้ใช่ไหมอ่าผมวาดเกินๆไว้เพราะมันต้องใช้การ motion นะครับจากนั้นผมคลิก คุณเอาอ่า layer แว่นเนี่ยนะครับก๊อปมาอีกเอา layer แว่นเนี่ยไปไว้ข้างบนนะครับจากนั้นคลิกขวาที่ layer แว่นเลือก mask นะครับปุ๊บพอเสร็จแล้ว อ่า layer ของแสงสะท้อนเนี่ยมันจะถูกเข้าไปสำรองอยู่ใน layer mask ของแว่นนะครับตอนนี้แว่นหายไปแล้วที่คุณต้องทำคือคุณต้องสร้างแว่นขึ้นมาอีกอันหนึ่งครับ คุณ copy layer แว่นมาครับที่กำลัง mask อยู่เดี๋ยวผมเอา mask ออกก่อนคุณ copy layer แว่นมาอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะฮะ copy โอเค แว่นมาอีกอันหนึ่งอันนี้แว่นหนึ่งนะฮะอันนี้แว่นหนึ่ง อันนี้แว่นสองอยู่ข้างหลังนะครับตอนแรกเอาเดี๋ยวเอาเอาแว่นเอาแว่นสองไปไว้ข้างล่างก่อนจะได้ไม่งงนะครับเอาแว่นสองออกไปก่อนอันนี้คือแว่นหนึ่งอันนี้คือแสงสะท้อนนะครับอันนี้คือแว่นหนึ่งแสงสะท้อนปุ๊บจากนั้นกด mask ไป ปุ๊บใช่ไหมก็หายไปแล้วจากนั้นเอา layer อีกแว่นหนึ่งที่เราสร้างไว้อะครับมาใส่เข้าไปมาซ้อนเข้าไปข้างหลังครับในของในของแสงสะท้อนนะครับอันนี้คือแว่นหนึ่งแสงสะท้อนแว่นสองนะครับจากนั้นก็กดล็อกด้วยถ้าเราไม่กดล็อกมันจะไม่แสดงการแมสให้ดูนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันลำบากนะครับเอออะไรของมันไม่รู้นะฮะก็ต้องกดล็อก layer เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะว่ามันเป็นยังไงมันจำกัดพื้นที่โดยการใช้แว่นเป็นตัวจำกัดพื้นที่เดี๋ยวผมอธิบายชัดๆเลยนะฮะ layer แรก layer ของแว่นนั้นเป็นแสดงส่วนของพื้นที่ว่าให้มันแสดงแค่ไหนซึ่งแว่นเนี่ยมันก็แสดงอยู่ แว่นเนี่ยมันแสดงอยู่แค่นี้ ซึ่งพื้นที่ของมันก็เท่ากับพื้นที่ mask เนี่ยก็เท่ากับของแว่นนะครับ อ่าใช่ปะล่ะ และพอ mask ปุ๊บ มันก็เลยกำหนดจุดสะท้อนเหลือเหลือแค่ในส่วนของแว่นนะครับ มันเลยตัดออกไป จากนั้นเรามาลอง animate ดูครับ animate แสงสะท้อนของแว่นครับ ให้มันไปทางนู้นครับ ให้มันไปทางนี้ และใส่ Classic Tween ครับ แล้วคุณลองใช้แมสร่วมครับ แล้วมันจะเป็นไงฮะ ผลปรากฏคือนี่ฮะทำแสงสะท้อนได้ เห็นไหม โดยการใช้ตัวช่วยของ masking มาช่วยนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างของการ masking นะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการทำแสงไฟสปอตไลท์นะครับ เป็นการโชว์หรือว่าการส่องกล้อง sniper นะฮะ ลองนึกดูมันทำอะไรกันยังไง แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็จบไปนะฮะในบทนี้ของเรื่องการ mask นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จริงๆมันก็ซับซับซ้อนนั่นแหละ แต่อธิบายให้มันสั้นๆประมาณสักสี่นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันนะครับ